ผมมีข้อมูลสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนอกเหนือจากเขื่อนอุบลรัตน์ดังนี้ครับ เขื่อนน้ำอูนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครมีน้ำอยู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิมีน้ำอยู่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์มีน้ำอยู่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนห้วยหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีมีน้ำอยู่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีมีน้ำอยู่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนน้ำพุงอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครมีน้ำอยู่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมามีน้ำ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนมูลบนอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมามีน้ำ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมามีน้ำอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมามีน้ำอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์มีน้ำอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยแล้วภาพรวมอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีน้ำอยู่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ